สวัสดีค่ะ มาพบกับธัญญ์เด็กพิเศษถอดรหัส ในเดือนพฤษภาคม หกสิบสี่ นี้นะคะ ธัญญ์จะมาทำนายคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ การงาน เดือนนี้จะมีข่าวดีในเรื่องงานต่างๆเข้ามา จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ และมีผลงานค่อนข้างโดดเด่น มีความก้าวหน้าเพิ่มขึ้น อาจมีการเริ่มงานใหม่ๆ หรืองานพิเศษอื่นๆเข้ามาเพิ่มขึ้น ควรระวังในเรื่องความใจร้อนไว้บ้างนะคะ การเงิน เดือนนี้มีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาเพิ่มขึ้น การค้าขายมีการขยับขยายเติบโต และมีโชคลาภฟลุกๆเข้ามาจากเลขรถหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ควรระวังการใช้จ่ายที่ตามใจตัวเอง หรือคนรอบตัวมากเกินไป ควรวางแผนการใช้จ่ายไว้บ้างนะคะ ความรักเดือนนี้มักมีเรื่องขัดแย้งไม่เข้าใจกันบ่อย มักมีปัญหาจากการใช้จ่ายที่มากเกินไป ทำให้ความรักไม่หวานชื่นไปด้วย และถ้ายังไม่พร้อมมีบุตร ควรควบควบคุมให้ดี เพราะมีโอกาสมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของคนโสดในเดือนนี้ยังค้นหาไปก่อน ยังไม่พบคนที่ถูกใจค่ะ สุขภาพในเดือนนี้ควรระวังสุขภาพทางด้านช่องปาก ฟัน และระบบย่อยอาหารค่ะ จบแล้วนะคะ ถ้างั้นช่วยส่งกำลังใจให้ธัญญ์ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ธัญญ์ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ